ยกไว้เป็นที่ ไว้เป็นที่เนาะ
ดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วนเด้อจ้าเด้อ พาลงท่งลงท่า หากินหาอยากคือเก่าเลยจ้า ไป หมานบ่หมานก็ติดตามยายเลยเด้อจ้าเด้อ มากับลูกสาวกับลูกเขยอีกแล้วเด้อจ้า เออ ไป ลุ้นเบิ่งเด้อจ้าเด้อ เข้ามาแล้วก็กดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อ เพราะยายสิมีแฮงเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ไปลุย เอาทุกอย่างที่กินได้เนาะจ้าเนาะ ได้อันใดเอาอันนั้น พี่น้อง ไป พี่น้อง ไปหาไงขืบคือเก่าเด้อจ้าเด้อ หาไงขืบ หาเขียด หา <laughs> มาเบิ่งเด้อพี่น้องบัดนี้ <laughs> ไอ้ มีบ่ บ่มีก็ไป เบิ่งติล่ะพี่น้อง เป็นหน้าตาหน้ามีได้พี่น้อง เบิ่ง ฮอยงัด เบิ่ง หากมันบ่มีเลยพี่น้องเอ้ย ไป ไปหม่องใหม่ต่อพี่น้อง พี่น้อง เพิ่นเอางัวออกคอกออกหยังมา ลามมาอันนี้ล่ะ ไป พุ่น ยายอยู่พาถ่ายเบิ่งบรรยากาศนก <laughs> ไป ยายไปหม่องใหม่อีกแล้วเนาะจ้าเนาะ ย่างหลายหลายหลายเลยงัวควาย หมู่เขาหาหมดตัวนี้พี่น้องเอ้ย หาเขียดหากบเนาะพี่น้องเบิ่ง แป้นหมดเลย หม่องหมู่เพิ่นมาเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย เพิ่นก็หา บ่ได้หาแต่หมู่ยายเนาะจ้าเนาะ ไป ลุยต่อ โอ้ หม่องใดหม่องเขาหูหา หม่องใดเขาหาเขียดหากบ บอกแน่ <laughs> มา มา <laughs> บ่ โอ้
ไข่คือมันโดดเข้ามานี่คือจุบมันก็หายไปเลย
นั่น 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 ตัวแรกแหกหมานเด้อจ้าเด้อ นี่ หมาน หมานแล้ว หมานแล้ว เฒ่าหมานบ่ <laughs> พอจะฮู้กับปูติ โอ้ย ก็พอแน่นี่แหละเนาะ นะ อีหลีก็เอา เอาทุกอย่างที่กินได้เนาะจ้าเนาะ นี่
เอาหมดเลยพี่น้อง
เออ
พ้อเขียด เอาเขียด พ้อ
<laughs> กบ เอากบ
พ้อกบ เอากบเลยพี่น้อง
มา มา ลงสานั่นบ่มีพอ คือเป็นแต่หน้ามีก็บ่มีเนาะเฒ่าเนาะ เออ ปีนี้หายากอีหลีพี่น้อง เขียดกบนี่ หาพอได้ป่นได้กิน เอาเนาะพี่น้อง เออ กดเร็วค่ะ <laughs> มาที่ใหม่เด้อจ้าเด้อ มาบ่อใหม่อีกแล้ว พี่น้อง นี่ <laughs>
เขากุนอันนั้นแล้วมัน เขากุนเอียง
พี่น้อง
มันจะไปอยู่กี่ไร
ออกมันอันนั้น
นี่
มันหน่อยนะ ช่องมันหน่อยแต่มันก็ มันดูดีเนาะ
นี่พี่น้อง
บ่ค่อยคม
<laughs> ลิ้น เอ้อ นั่น นั่น เอา เอา เจ้าพุ่น
นั่นเต้า
เอา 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 นั่น นั่น เอา โอ้ ได้บ่
หาย
เอา บ่ใกล้ๆ เด้อจ้าเด้อ ไห เอา นั่น เออ โดนๆ ค่อยพ้อเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ โอ้ โอ้
หมอ พ้อเขียดค่อย
โอ้ โอ้ โอ้
นี่เขียดไปพุ่น
เออ โอ้ย บ่ได้พอโตเลยพี่น้อง
สองโตเด้อ
แตกวุ่นๆ เลย แต่ท้องบ่ได้ซ้ำ เออ นั่น ได้บ่ล่ะบัดนี้ โอ้ย นั่น เอา เกย เกย เออ
อีกต้นหนึ่งนี่ เอามันนี่ออกนะ
หมาน หมาน
เอาใส่ถุง
เอา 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 เออ เอา นั่น นี่ เอาทุกอย่างเลยเฒ่า <laughs> เออ ได้เลยพี่น้อง คุมได้เลย นั่น เห็นบ่ สูนิสัยตัว สักถืกเนาะพี่น้องเนาะ
เสียมมันตื้นออก เสียมมันอ่อน
เสียมก็บ่คือ ขาเดียวหล่อน ขาเดียว
ขานั่นก็สิเอาให้เขากู
นี่ พี่น้อง เออ หมานหมาน <laughs> เปลี่ยนบรรยากาศ จากเขี่ยอีหลีดมาหา เขียดก่อนเนาะจ้าเนาะ เออ มางัดเบิ่งเขียดเบิ่งมื้อนี้ มาลุ้นเบิ่งยายกับตากับลูก สิหมานบ่เด้อจ้าเด้อ ทางแลงยายก็ไปเงี่ยงอีหลีบ่ได้เนาะ ยายย่านตกกันแท้ ย่านตกกะปู ยายหาแต่กลางเว็น นั่น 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 เอ้า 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 สิมึง เสียมถืกหัวกันเด้อ <laughs> ก็ถืกหัวซ้ำลูกระเบิดได้ <laughs> เออ ใส่โป่งเด้อได้ เสียมก็เสียมเหล็กซ้ำเนาะพี่น้อง เบิ่งกลไกกัน <laughs> พุ่นละ เสียมละเสียมเลย เอาลุ้นต่อพี่น้อง <laughs> ยายบ่ต้องเว้ามาก <laughs> พุ่นละ <laughs> เออ โกนเอา คือมันไงบ่ค่อยอันนี้เนาะ โกนนำ ไงนำ นั่น พี่น้อง
อุ้ย จับข้างบ่ได้
นั่น เออ นั่น เปิด
หยุมข้างดิ
นี่ หมานหมาน โอ้ย นั่น โอ้ หมานหมาน <laughs> ต่างคนต่างหา ต่างคนต่างหา เอา เออ หา ลำบากอีหลีพี่น้อง โอ้ย ปีนี้บ่ใครมี พี่น้องเอ้ย เบิ่งไงจนเปิ้งหมด ลุย นี่ เออ
พี่น้อง โกนจังสีจังโดดออกว่า เกือบได้พ่อปง
ซอยกันทำมาหากิน
เกือบได้พ่อปงละ
มา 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 เอา เอา เอาผุนไงเบิ่ง ไห ไห เอา ไงก็ไง กลนก็กลนเนาะพี่น้อง สองสามก้อนจังพอโตหนึ่งพี่น้องเอ้ย <laughs> ทั้งพี่ก็ได้ นั่น เออ
พี่น้อง
หมานอีกเลยจ้า มาทางพี่ติ ไห มันยังเขาพ่ออยู่เลยนะ ฮะ นั่น ออกอีกแล้วพี่น้อง เออ สองโตแม่ใหญ่ๆ เขา เออ พากันลงน้ำแล้วเด้อนั่น <laughs> ไป เออ โอ้ พี่น้อง
ยักษ์เลย
มื้อนี้เป็นวันของตาทอง นั่น มันดิ้นอยู่ที่แถว หลุดเข้าไปบ่ เอ้า มันบ่เป็นตาไง ต้องกวนเอาแบบนี้เนาะ พี่น้องเอ้ย ไปละ นั่น เอ้า เอ้า ถือมือกัน <laughs> อุ้ย อุ้ย ตัวใหญ่ อู้ นี่พี่น้อง อู้ย แม่บักใหญ่เลย <laughs> ชู <laughs> คุ้มกันจน พี่น้องเอ้ย เอา เอา
ถืกใจ
พี่น้องเอ้ย ไงนี่ จนหนูหัวดอกหัวด้วน เอา ทันบ่ล่ะ ได้บ่ล่ะ ได้อยู่นั่นพี่น้อง เออ เทื่อสิได้ ยังว่าปีนี้หายากยังว่า หากสู้เนาะพี่น้องเนาะ พอได้ป่นได้แกงก้าว <laughs> คนแหน่เพิ่นก็บ่ใคร่มักเนาะจ้าเนาะ เขียดเนาะ คนแหน่เพิ่นบ่ฮู้กิน คนฮู้กินก็กิน จังบ้าน จังอีสานบ้านเฮาฮู้กิน ไปจ้าเด้อ <laughs> อีสานบ้านนาอยู่ไหน
เขาคนจนเมื่อยร้องเพลง
<laughs> จะได้ก็สู้ สู้ ไห้ มึงที่ละขนาดไงคือก็บ่เห็นเต้น
โอ้ย พี่น้องเอ้ย
มากระทงอันนี้ คันว่า
ก็บ่ได้กิน
ก็บ่ได้ คันบ่ได้หากับพี่น้องก็บ่ได้ลุ้นเนาะพี่น้องเนาะ
บ่ได้กินนำ ไปซื้อกับข้าวนำ มาหาจั่งซี้ก็บ่ได้ซื้อกับข้าว แม่นบ่พี่น้อง วิถีชีวิตบ้านเฮา ถ้าหาก็ไม่ได้กิน เอ้ย ถ้าหาก็ไม่ได้กิน
เว้าคือกัน
ถ้าหาก็ได้กิน ถ้าบ่หาก็บ่ได้กิน
เว้าลงนาลงนา ไปลุยต่อ <laughs> เมื่อยก็พักผ่อนเซา จะค่อยหาใหม่
จังซี่แหละหลานยายเลย พูดแต่ลูก
<laughs> บ้ากันหมดล่ะ เสือบเข้ากันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ทั้งผัวทั้งเมียทั้งลูกทั้งเต้า <laughs> เออ
ก็อยู่ใกล้กันมันก็เสือบเข้ากัน
<laughs> ม่วนๆ ไปเลยมื้อนี้ ยายจาไมก้าพาเมื่อย บ่แม่นพาเมื่อย บ่แม่นพาม่วน โอ้ย <laughs> ไปลุยม่วนๆ วะ เต้นออกแล้ว เออ เออ เต้นออกแล้ว ปอดใหญ่ ไห เต้นออกไปทางไหนล่ะเฒ่า
จักไงวะ มันดูดขวดออกมา ตัวบ่ใหญ่ปานใด
นั่น คุ้มจนได้เลย นั่นพี่น้อง
ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้
<laughs> ได้หลายแล้วพี่น้อง ได้หลาย เดี๋ยวพบเอาแกงแล้ว
พี่บ่อยากจบคลิปแล้วเดี๋ยวพอ
จบคลิปไปเพียงเท่านี้ตัว
ไป หาไปเรื่อยๆ
หาอีกต่อ
เห็นบ่ นี่ นี่
นี่เพิ่น
ไห อุ้ย เต้นเข้าไปยวงเลยว่ะ
มันดูด มันดูด
มันดูด มันเป็นผุย นั่น นั่น อยู่หม่องนี้เอง ฮือ หมาน หมาน เอา เออ อีหลีดก็เอา เอา นี่ มาหาเคลียร์อีหลีดอีกเด้อจ้าเด้อ ขึ้นจากหยัง จากสระ พี่น้อง นี่เคลียร์เต้นมาองค์หนึ่งนี่ นั่น นั่น พุ่น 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 เห็นบ่ นั่น เอ้า <laughs> ทันบ่ นั่น ถือ มาอีกแล้วเด้อจ้าเด้อ อีหลีดก็เอา นี่พี่น้อง นี่ คือได้ คืออีหลีดทั้งเขียด เต็มกำ เอาไปใส่ <laughs> ใส่คุ หาแต่กันแล้วเด้อจ้า
มึง อุ้ย อุ้ย
พี่น้อง นี่ ปอด
มันสลบเลย
สวัสดีจ้า โอ้ นี่ พูดเขา เขาข้างเขาเนี่ยนะพี่น้อง หมานหมาน ตัวใหญ่ๆ สับเนาะ โอ้
ดูแต่เขามองเดียว
นี่ หมานอีกแล้วจ้า ยายหมานเป็นวันของยายแล้วมื้อนี้ เปลี่ยนมือ
เอา คัด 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 คัด
โอเค คัด กางเกงหมานเนาะ เฒ่ากางเกงหมานหมาน
บุญลูกสาว ลูกเคยขาตักบุญ
ต่างคนต่างหา
ได้บ่พ่อ
ทันบ่ นั่น เออ อะแดง อะแดงหมาน
นั่น นั่น
ได้ไว้ใช่ไหม
เออ อ่ะ
บ่ได้ปล่อยมือ นี่ อยู่คือบ่อยู่
ดุดอยู่นั่นแหละ
เออ
นั่นแหละพ่อ เห็นบ่ นั่นแหละ อยู่ในมือแหละ
ตกลงคือจัง
<laughs> นี่ ไหไห
ไห ไห
ไห
เขียด
นี่
มันอยู่ในหีบประเทศ มันแตะแตะแตะอยู่บ่ได้ อีหลีด
อีหลีด
บ่ค่อยเอาได้นี่ เอาแต่เขียด <laughs> นี่ได้เขียดพี่น้องนี่ เห็นบ่ นี่ยายก็สิจบคลิป มาหาเขียด
หาอีหลีด
หาอีหลีดนำไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ที่ให้ยายด้วยดีเสมอมา ยายรักพี่น้องเด้อจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยายต่อไป
สวัสดีครับผม
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปของยายจาไมก้าด้วยจ้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
สวัสดีจ้า จ้า
สไตล์ยายจาไมก้าต้องมีหวัดดีครั้งที่สอง
หมานหมาน
พี่น้องกับเฮือนพูน ยายพูน <laughs> คนหนึ่งร้อง คนหนึ่งฟ้อน คลิปเลยได้ตาทองเอ้ย
บัดนี้จังซี่ล่ะพี่น้องมา
ไหน เปิดตัวปูด้วยพี่น้อง คูบตาทอง
จุบ
นี่ เห็นบ่ จบคลิปหลายๆ เทื่อเด้อ
จบอีกนี่นะ
เคลียร์มันก็สิเห็นจบคลิปหลายเทื่ออะไรได้นี่
เคลียร์ยามใดเห็นนั่นแหละ